โมบานพี่วัสวัสดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคนร่ซองอลิต้าสาวผมยาวเด้อมาพบกับสองสาวนะก็คือสวัสดีค่ะซื้ออะไรคะชื่อพี่หวานค่ะสดไหมคะอยากยากอยากะโคนมือนี้อลิต้าจะไปเดินตลาดตลาดเนี่ยเกาตลาดเจริิศสีตลาดเจริิศสีอยู่อุบล อุบลเลยเขาอยู่เขาอยู่ไปได้เาขอำเภอวารินอำเภอวารินนะเขากำลังไปตลาดเผื่อมาซื้อมาเห็ดของอยู่ของกินเขาอยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่าวันหรือว่าสีแกงแห่งพ่หวานคิดว่าจะเด่นชิ่อแล้วกิมขอดสาวสวยอัเขาจะขาดมั้บอกรีดเดียวคาดกิมขัดก่อนนะเดี๋ยวอีกหนึงนะคนงามตลตลาดสดไปสองสาวได้มือนี้ เพราะว่านุ่มๆเพาาาเิ่นเฝ้าบ้านขึ้นเพิ่นไห่สดเด้อเด้ <laughs> อย่านัางเขาคุ้บ่ซื้อสําเร็จรูปจ้ะเพิ่นสิตามเส้กกากบือเออกบือโอฝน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 อันนี้พี่อันเด้อเพิ่นไปหล่อหาย่านางตามปานนาา่านี่แหละบ้านเข้าบ่ต้องซื้อเนาะมีขายเออไม่มีขายมีให้เด็ด ยังขางเลยบ่นะตาอลิต่ายเขียดอบอแรกมีอีกวะมีซุพหมากไปเห็ดเด็กยเขียดแท้ๆเนี่ยเออมันทุ่งนาวันวิวดีมันธรรมชาติมันนอนบอโอ้ด้ไลบอยานงานง่อบ้านีตานี่ออยูนีกันนอนเฮ็อันนี้ืผู้ใด้ผู้แ บ้านอันนี้เราบาจจสันนะเราเป็นหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านแบบมาซื้อทีซื้อทีแล้วก็เห็นใช่ไหเราเองแต่เราคล้ายๆคือบัจจสันเนอเพราะว่าคนที่เห็นเหมือนก็ออกแบบเดียวกันเจ้าเหตุบ่าก็คนเดียวกันเป็นเสางเดียวกันเลยสิเนาะไก่มายาลีซอนนี่เอาหักได้ไปแบบว่าขึ้นเท่าใดอยู่ดง สวยงามแบบสไตล์ฝรั่งเฮสไตล์เมืองนอกมากอยู่ประเทศไทยอันนี้ก็คือเขามาอุ้มวนเป็นครั้งที่สองของอาลิตาเองเดก็ครั้งแรกค่ะตั้งแต่เดือนหนึ่งบอกเขามาเดือนหนึ่งของปีกายนี่พอดีครบอปีมาใหม่ปีกลัวแล้วนะปราแต่ยังไม่กลัวกลัวแล้วเพราะว่าอันนี้เดือน ูดีเนาะตลอดเดือนกันเดือนนึงเดืนกันเดือนนึงโอ้มันต่อกันเลแนี้ออเอเล่ยเรา้วั้าสอนาวิกซี่ลินผันเปนนอาริตาค่ะาริตาจะไปอยู่ขางคุณเน้ะเออเม่นรอัเนีนคนราเบืกันนะแต่ยานเนาะมันโมมีทีซ้อนขับรถมาแถวนี้ี่ลองขับแบบบา ขางครัวป่ะหรอขางครัวเนาะปกติอันของเราจะเป็นขางท้ายทงมาไล่นะแต่ว่าห้องมันหนังวันนี้มันจะเป็นเนยมันเป็นบชินนะปกติเาินงงนี้มันเป็นไม่ชินเลยกับบริหารประเด็นอากาศคข้ายๆการเพียงแต่ว่าฝุ่นฝุ่นเยอะอยู่อุบลนี่พีเอ็มหนักมาก ยังคือเหมอกคือย่งเนหมาก้คพอสมารถสูตรเขาได้ดิเพราะว่าห่างไกลเขาต่อต้านอยู่น้อยหนึ่งรตัวแรอ่อนเอนี่ก็คืออาจเป็นคุมเพได้เลยนะใกล้บอนตลาดใกลตรงไปดีนตลาดยี่นี่ยันนี้เอียงแมโครราจะอผักมีสีซอเว น,นี่เป็นเวลาสองโลแรงเดี๋ยวเมะเถอะเราจะโทรชวนพีต่ต่อเนาะมากินแกงน่งเราไหมอันแกงหน่อไม้จะมักรสซาไปไหนนั่นั้อรสซาอันเดลิต้ามาคือนัวแต่ว่าออกหวานหวานมึ่งอึสินะนนอันมึ่อึเรือเสนอนน้นน้มิตาลนิดๆแต่แรกก็คือน<อ>ัวแล้วแรกกคือ,อ,อน,นัว ตานไอยแกงให้กินล่ะสุดตอนนั้นก็แซ่บเส็งอะแกงคิวบ้างเออเห็นไอ้คิวคเอาเรื่งสตอรี่เล่นรถไฟรถไฟเนาะกับบัตรงคันวัดติดเนาะอยู่บนอยู่จังหวัดยังเก็อำเภอวารินเอออำเภอเนาะอำเภอนี่เหมืนเมืองบ่เมืองเจ้าจังหวัดคือจังหวัดไหนจงแขว้นเนาะไปตำบลนี่ฮะตำบลบ่แดนตำบลแสนสุข ไปทุกคนหอกันตลาดขอกานตลาดตอนนี้ห่อห่ดตลาดแล้วบ่าเป็นตลาดอันนี้บ่าที่เ่ามาหย่างนะเออไปมาอยู่มั้งอ้าวกะพี่พามาหย่างตอนนี้โอ,อ้ยุนี่นเป็นเปล่าใช่จะได้โดนัทเนาะทุงละยี่สิบบาทตามนี้เลยขายบวกสอกตงตุงขายสูงเนาะ จะถือแค่เราถือปแบบมันก็ซีซิมก่อนอันไหนแซ่บพี่น่าจะน่าจะชอบอุ่นๆเลยนะเนี่ยอุ่นร้อนแดดอุ่นแดดปกติไมสองหลานก็จะเป่นอ้องเคาะหโอ้แซ่บทุกคนลรือไปนำเทาหิวข้าวอร่อยจริงน้ำตาลน้ำลายอ่ะเดี๋ยวเราลงไปละ เดินไปอยูะไม่เป็นไรใช่ไหมบอกเป็นยังเอาขายาวๆยู่องเทือก็อดแล้วไม่เคยเดินต่อเวลานี้เดินเสืองที่เราจะซื้อคือเป็นอาหารการกินแต่ลกๆอ่ะเป็นเสื่องแกงน้องใหม่เพราะเราซื้อน้องใหม่มาจากการเดียวนะอุ้ยจำนมจีนเนาะอยากบอกั นี่เด็ซื้อยังวะคซื้อนี่ัก็หลายอย่างาเงี้ยนี่หอยนี่อาหารทะเลท่ะบอลได้สิงจะซื้อนี่ขาไม่อีพุนเที่วนี้ซื้อเที่ยวนี้เ็ได้รบอก็ได้บเมื่อกี้แนวไปซื้อเท่ยวนี้ก็ได้ พี่อยากินยังไงสักหวานมีแล้วตำมะูนั่นบอตำมะูนั่งกน้่อือตำมะฮูเลมไปละนี่ประแดงนี้แซ่บแล้เนี่ปแดงนี่ยแ่ใช่ไหมเห็นปไม่ไม่ไม่บุนรำ ตาก็ได้เนะ,ม,ะมีหลายรสอ่ะอ้าวเอาปุ๊หนึ่งพี่บาทยี่สบห้าบาทไอีกาาเทียบที่บ้านเ่ากระเพลงได้พรว่ายี่บบาทก็ไป0สิบพันแล้วบา,บ,าว 10, 000, วบ้านเฮาเริ่มต้นเริ่มต้นสองพันสามพันก็ได้ กยังเดเินชอบอีกบาลายไหนนะแดี๋ยวค่ะใอึเขื่อนแกงน้องไม่ไปเดินสักองนึกว่าเขาทอดอู้แดดมากเลยเอึไม่ได้ทากันแดดเลยนะเนี่ยอันหนึ่งเป็นเครื่องของสดเป็นเนื้อเป็นไก่ขขเป็นเป็ด ตัวละแปสิบาทนุบะะออตัวเออเข็นเข็นเขยนแปดสิบาทวตัวเอาเอาเอานะเอาไปใส่แกงเออขายเท่าไหร่พี่สบาทเอาขายสิบาทนะผหนึ่งก็ได้ใส่เป็นมือหัวแรกเป็นมือนะอต้องตัอืงอีก ซื้อมาแล้วค่ะอย่างละสิบซาบาทรวมๆแล้วสองร้อยเราบริจาคประมาณนั้นเนาะประมาณพอสองร้อยกว่าแดดแห้งเลยบริทากันแดดจังอริจังโอ้ยลงมว่สิไปนั่งฝากนั่นจะไปนั่งฝากคนขับไปกินข้าวกำมะปูกันเป็นแถบรางว่าจะบรลืมยังไง กว่าเราจะกินแบบรบเคื่องเลยไข่หมดแดงีงดใส่ใส่ใส่ีไข่หมดแดงนะร้ได้อขัดขึด้นขัดไปไปเจอกันอยู่บ้านกันเลยวันนี้มาฮอนบาทแล้วได้ยินผู้บ่าวเพิ่นเพิ่องสีสองเพิ่ด <c oughs> <c oughs> อ่มาแล้วสองสามหนึ่งแสนนวิวหนึ่งแสนซับหนึ่งแสนัหนึงแสนวิวยังโอ้ซับเถอเจ้ามาให้มานนอหนึ่งแสนซับเด้อสบายดีอลิตาซาบผมเนได้ยังไงไปตลาดมเ้จะเป็นพอครัวกับพี่อันเด้อเป็นพอครัวเป็นพอครัวไรย่ง้เดี๋ยวนี้บริปิดอยู่เง้หงก็นได้สิบนาที บ้าในที่อื่พอตลาดบูนใหญ่ดีตลาดบูนใหญ่เหรอเด็ธรรมดามันห่อนแห้งห่อนแห้งอุ้ยขอโทษเด้อเบ่งทำอะไรก่ออย่านะขับเบือในร้านอย่างเดียวเลยเฮรนนี่วันนี้ต้องเอาไหมต้องเอาไปรอเอาเอาในบ้านเองเลยดิที่เก็บเอราะต้งบ้านโมูบ้านในบ้านนี้มียังไงที่แบบเราจะไปต้องซื้อ หอมนี่บอกผิดบอกผิดมีบ่ะที่ผิดไปอีกตัวดีมักมักเพชรนี่กบเก็บไว้เทาไปซื้อมาเนาะเออกูผิดนี่มันเป็นผิดขี้สอบสอบใช่ไหมเราเนี่ยยอบขี้ใช่ไหมมักยอบพี่แนะมักยอบสวัสดีเด้อเอสซีอลิตาสาผมยาวเนาะอลิตาเห็นตะกี้รถจักยงยงไปอะอาริตาไม่ไม่หยาบไม่ยามเนาะก่อนเป็นเป็นเด็กเตี เป็นเต๊บเด็กกุงเตบเอาหลังนี่จ้ะสีหลังเยอะอันนี้ตายเลยตายเลยจินได่มันสกินได้กินเป็นกินได้มันบริเนากินมันไม่โอเคเลยแล้วกินมันมันกินไปนี่แล้วเพราะว่ากินนะ้งมันเคยเดียวสีหลังพักหลังยังพี่อันหน่ะแกงเราไหมอลิตาตั้มหงไอเพิ่งขัวไข่เด้อเออไอ้เพิงตั้มหงเอาสิคขัวไข่เออได้มาพี่หวานนึ่งข้าว พูดไทยติลิตาจะพูดไทยอยู่วัจเสือสวัสดีค่ะอันเท่าไรจ๊ะบ่พี่วานอันนะอันเท่าไรเอ้ยอะไรอันเท่าไรอันสิบบาทโอ้พี่วานสิบพันอ่าพิวานพิวานจ่ายสิบพันแต่แถมไปสิบบาทถึงคล่องแะ่ละอย่างเนาะต่างกันบ้านเท่าไพราะว่าเท่า็ไดนี่บ้าทจ้าเนี่ยอันนี้ฮะสิบบาทสิบบาทมันก็ถึงอยู่ พกพันเนาะพกพันแต่ว่าบ้านเฮานี่มัดนี่กับมัดประมาณสามพันโบหาพันโบแพงกว่าบ,บ้านเฮาอีดเมนเทงเจ้าคือบ่กเอาพักจะมา,าขายผิดเพราะคนไม้ราคา,าแตกต่างกันแต่ว่าว่าอย่งคือเหรีเ,เงินแต่ก่อนเหรีเงินไทยนะกับเหรีเงินลาวมันมันเหรีเงินลาวถือว่าเป็รียญไทยคันได้ลายในถั่วโมเข่งแล้ววันนี้หัสิบบาทแต่ก่อนหัสินะบบาทแต่ก่อน,อนมีแจกหาพันเฮ้สาม สองพันห้าสิบาทแต่ก่อนยี่สิบบาทอาหารสามกันเนาะยี่สิบบาทครับเป็นสิบสองพันเนาะนี่แหละวันนี้พวกเราจะเห็ดกินเนาะปลาเด็กไข้ไข่คู่ปลาเด็กบ้านเราเนาะแต่ของบ้านเราของสีเหลืองอันนี้ปลาแด็กปลาเอ็นไหนบุลามคล้ายๆกันเลยกับอยู่บ้านเรานาะบุกหัวเจ้าเดียวกันป่ะจ๊ะเจ้าเดียวกันแล้วก็เขาขำเขาขำไปเนาะขำแล้วก็ใส่เป็นน้ำซีรียลไปจ้ะ สองสาวไปหล่อตลาดโอ้โหเนี่เกามกับอนฮอนอนหอนหมก่อนแล้วรองนเกลืออะไบอ้าเยโหอ,อ,อันเฮดกินนี่เก่งนะอนเนาะ เห็โมเปเลยฮะเห็ดเห็ี่ว่านเห็ดบมเป็นบ่ววะเห็ดยาเนาะโคม้เฮือนรักนี้วานเพือนนั้นเลือกไข่เออเบ็ดไข่ทอดไข่ตุ้มไข่ต้มไข่หนึ่งไข่ปิ้งไข่สิงไข่สิ้งเดี๋ยวแล้วตัวนี้ถนัดยังเห็ดทุกอย่างนอกจากไข่เป็ดกินบ่แจ่งน้ำใหม่กับเป็นเอาไว้าเราอยากเพิ่นเมย์ ยังบ mm ่งอ oh, ันอ mm ันตัวหน่อยก็ได้จกเถื่อนี่โอ้ตอนใดเดนอี่เีท่าได้้างบ้านาบ้านอแล้หตัวไหนแหล่ะคืมาขงบ้ารักขอรักแต่เขาเป็นบอกไปแล้วคไปอยมาอยู่อธิายนี่อดเลอดมันะเป็นเอวอื้นละลมันะเป็นเอ้อยเพิ่มมาเ่นึงอาทิตย์นึงมากน่าเ่หนึ่งนี้คงเาเองนี่มงมะงลาวเ้ยมะุงไทย นี ters, oh, no ่ม่ใ okay. right. ่พ you know? ี่สองอยากไปอีกหน่อนโอ้มังคุงไทกันนาตาคือมคุงเราพีโลดก่อโอลิตาปีนหอต้นมัพรผาอ่นเล่องาเอาเมังคุงเงาเอามคุงชันสิขึ้นไปอีกน่ะขึ้นมาขึ้นอีกน่ะภานในนเบิ่งขวดคือใหญ่นะพี่ตัวใหญ่หล่งกินมเบิร์ดแต่ตัวสำนีหานันสีอะไอยู่บ้างได้สำนักระผม นี่เอาตัวนี้นี่เอาตัวยางค่ะพี่อันยืนเอานะผักนั้นมีสองต้นตัวพุ่นตัวพนเบื้องนะกตัวไหนล่ะตัวเดือดตัวเลือเมันมันคงจะคลองเนาะบานเราวก็มาแข่งบานเขากว่ากินโหลดเด้อเขาบอกว่าเดี๋ยวมาอยู่เพิ่นบอกว่ากินโหลดมีจะผ่าของขังบานปันยังกับปันกันเนาะเพิ่นบอกว่ากินได้เด้อทุกคนหอยยาดามหมาเดิมคนนั้นน่าอยาเดี๋ยวเพิ่นบอกว่ากินลูกถ่ายคลิปแบบนี้หรอก เราอย่าม like so ันซุกเลยมันล่นนะนะเาไแม่แม่แล้วสางไว้ยืสือแบบกมีเหงื่อนสือนะเราเอาไปโยซะแล้วเมื่อบัตรเกิดบอหนี้นี่ยานเกิดเรามเรามาสางไว้แบบคอต้องนงี้เร็วสินลหขออนุญาตก่อนเลยอตะบาย มันนี่ผู้สาวเล่าไปหลอดตลาดข้างแหลกบริษัทพูดกันแม่ค่าเลี้ยวเต็มอยู่ย่อนะครับียวผมเลี้ยวเลี้ยวอ่ะผมยาวต่อนผมจริงใช่ไหโอ้เบาเลยต่อสิต่อจะขามาต่อป่ะต่อเาอไต่อผมเอาโอ้คิว่ามีเรื่องกันนะต่อกันเหรอต่อต่อผมหรอต่อล้อต่อผมไหมประมาณนี้ผมร้ต่อ แถผมแถบ่ะรากจมจงหาค่อยเป็นคนเล่า้เขาก็ตออเป็นลาวเขาตอบเป็นไทยไม่ขาหวเลยขนาดจะหูมั้งว่มันจะแบบเป็นเป็นเพื่อบานีตีกันเด็กคกอนเปก็บอกเล่าคือกันนอะอย่บอกก่อกแล้วฮะ อะไรทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครป์เผื่อเป็นกำลังใจฝากสองทุกๆคนหน่เด้อมาเบิ่งคลิปกินคลิปอย่างอคลิปไปได้ก็ได้บ๊ายบายทุกคนไปเที่ยวซะนี่มาดิอยากไปซะไปเหรอหลอดซะอยากไปบ่อนเย็นๆเดี๋ยวหนี้อนเนาะพี่วันเนาะไปเย็นๆไปนอนอยู่ห้องน้ำก่อนหมดแล้วไปบ่ ไปบอลเย็นเย็น <ไป S 1> บายบาย